แซนด์วิชเหรอขนมปังเอามาทำเป็นแซนด์วิชเหรอ ขนมปังสีอ่ะของยำโลกอะไร เป็นเค้กขนมปังแล้วก็เอามาใส่นี่ไส้อ่ะ ทำเป็นเค้กไอ้ใครเป็นแต่เป็นขนมปังใช่ไหมไอ้คล้ายๆกับไอ้นี่อ่ะคล้ายๆยำโลคล้ายๆขนมปังฟูใช่ไหม
อ๋อป๋าอยู่ทีมไหน เดี๋ยวก่อนผมออกอยู่ทีมนอกก่อน อ่า ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมาหางง
หมาต้องทีมข้าว
มาหาเนี่ยทีมข้างนอกนะ
เออ นั่นแหละเออสี่คนนอก
แล้วก็
ยิงอย่างเดียว
นั่นแหละเล่นไปเลยเล่นสองเกม
เนี่ยครบแล้วเนี่ยสี่ตัว
ไม่เป็นไรสองเกม
โดนดิ
มีนักกีฬามาใหม่ใครอ่ะ
ทีนี้หนูไม่เจ็บ
เล่นอะไร
นี่ไงพี่เมย์
กินเลยขนมกินเลยเนี่ยกินเลยกินเปล่า กินกินได้เลย นี่ให้ตั้งเยอะแยะ กินไม่อีกก็เอาเลยเขากินไม่หมดหรอก เออกินแล้วเลยกินเลยชิมเลย เขาไม่กินแล้ว โอเคเดี๋ยวไปกินเลยกินเลย เขาให้เผื่อก็ที่เขาไปแจกเมื่อวานที่นู่นด้วย ที่นู่นเขาเขียนป้ายอยู่ว่าขนมปังฟรีของ เค้กป้อมบางใหญ่ไป
ไม่เห็น
แต่ตอนนี้เขาเขียนตอนแรกแต่ตอนที่ไปอ่ะไม่มีแล้ว
น้ำอ่ะ
ไม่มาของพี่เป็น กุญแจ หยิบไม่ได้วางไว้เลยเอาวางบนกระเป๋าไว้นะ แว่นนี่อย่าหล่นอย่างเงี้ยแว่นนี่แว่นเออวางบนกระเป๋าไว้เลย มันเป็นร่อง
ใช่เรานำอยู่เรานำอยู่
ไม่ซ้อมเลยก็อย่างนี้แหละ
แน่
ตอนนี้เขาดี
ยังยังรู้ตัวอะไร ผมไม่ค่อยอยากเล่นถึงสนามแต่ว่า ผมว่าก็ผมวิ่งได้แล้วผมหาจังหวะเวลาผมได้ เวลาบุกเต็มสนาม เออ มันมีจังหวะ แต่ว่าเล่นยิงให้แล้วผมว่าผมเล่นดีนะ ผมมันตัวเบาเบา ใส่กลับสบาย
โดนขับไล่
ไปก็ยังได้ เล่น เอายัง มันปั่นพื้นแล้วมันมันต้องเบียดนะฮะ ระยะมันสั้น ว่าง ได้ไหม ไม่ค่อยอยากเบียด ออกมาเบียดมันแรงหัวเขาผมมาค่อยอยาก เจ็บราวด้วย
มาหาโดนหลอก ไม่ไม่ส่งไม่ส่งไม่ไม่ส่งไปแล้ว มาหาโดนหลอก
ข้าวทาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็สับสนกันได้
คือผมซื้อรองเท้าวิ่งเราต้นมาคุ้มเอาไว้วิ่งโดยเฉพาะเลย เออ ไอเนี่ยเดี๋ยวอะไรนะ เอาละออก X Step นะ
โดนท้า
ของจีนเดี๋ยวว่าวิ่งก็พันโลนะ ขายดีนะคุณ พันอ่าผมมันต้องพันเลือดต้องเหลือเลือดพันว่าบาทเลย
เบานะ
เบาครับซึ่งก็คุณภาพมันขาวเลย เออ ก็โอเค ตอนแรกไอ้ไอ้เอาไอ้นี่มาวิ่งไอ้ไอ้ดาที่ว่าเป็นรองเท้าวิ่งแต่ว่าที่ว่าเขาค่าย ที่ว่าคนไม่ได้นะ ลอยอ่ะ ตัววิ่งเจ็บมากแค่
มีมีคนกันนะแข่ง
คนนะครับ ไอ้ลืมลืมว่าเราเรา เวลาเราทำ เราวิ่งเนี่ยหน้าหน้ามันจะลงก่อน เออ หน้าข้ามันลง ซึ่งเวลาอะไร มันเซฟได้ได้อย่าง ผมอย่างเยอะเลย
ตัวมัน
ได้ผมครับ ผมเนี่ยผมเนี่ยคือถ้าผมผมเร็วไปเนี่ยเนี่ย อันนี้ว่ามัน มันมันมันรวยแล้ว มันไม่มันไม่ตึง
ทอง
เออแบบนั้นเนี่ยผมค่อยๆตอนนี้ต้องค่อยๆครับ เอาไป
ไฮไลท์ไฮไลท์
แต่ก่อนผมน้ำน้ำหนักเก้าสิบผมไม่ใช่มีด้านข้างนี่ยังมีด้านข้างเลย เออ
มา เปิดตาไปไอ้ข้าวดิ
เกมสุดท้าย